ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ พี่ป้านาอาทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ อีกหนึ่งวันนะครับผมเป็นวันอาทิตย์นะครับนะฮะ วันนี้จะมาแนะนำ นะฮะบอนสีนะฮะราคา เบาๆนะครับ จับต้องได้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับที่ ตู้ของพี่ชายผมนะครับ วันนี้ครับผมนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ โอ้มาเริ่มต้นที่
จะตั้งไหนก่อน
นะฮะ
เดี๋ยวนี้
เอานี่เลยนะครับ เอา อสงไขยนะครับผม อสงไขยต้นแรกนะครับ หลอดใหม่มาสวยมากครับผมป้ายขนาดนี้ครับผม ฟอร์มนี้ให้อยู่ที่ เอาแบบราคาที่แบบจับต้องได้เลยนะครับ ต้นนี้ให้ 1,100 ครับผมวันนี้ครับผม นะครับ เดี๋ยวเราไล่กันเลยนะครับไล่ส่วนนี้นะครับ อันนี้เป็น มหาเศรษฐีครับผมมหาเศรษฐีป้ายประมาณนี้นะครับ ป้ายอย่างกระเทพเทวฤทธิ์เลยครับผมต้นนี้ แต่ผมมาในนามมหาเศรษฐีเป็นต้นที่สวยมากเลยครับผม นะครับ ต้นนี้ขอสัก 1,100 นะครับผมวันนี้ครับผมนะ ป้ายสวยขนาดนี้ครับ นี่ครับผม มาอีกต้นนะครับ เป็นองค์หญิงทอฝันนะครับผมนะฮะ องค์หญิงทอฝันเรานะครับ ต้นนี้เราให้อยู่ที่ ฟอร์มใหญ่มากครับผม
ป้ายมากเลย ป้ายสวยมาก
ป้ายสวยขนาดนี้นะครับผม
มีหลอดขึ้นมา
ครับ ฟอร์มนี้นะครับผม เอาเบาๆแล้วกันเนาะวันนี้ ขอสัก 1,700 ครับผมนะครับ องค์หญิงทอฝันนะครับผม นะ ต่อมาก็จะเป็น มหาเศรษฐีเหมือนกันครับผม มหาเศรษฐี ต้นนี้นะครับผม หลอดใหม่มา ป้ายครับผม สวยงามมากครับต้นนี้ให้อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับผมนะฮะ เอามา เป็น ไอ อะไรอ่ะ ผมก็ลืมชื่อนะครับพรหมพิมานครับผมเขาคือพรหมพิมานนะครับ3 ใบ 1 หลอดนะครับผม ต้นนี้พรหมพิมาน3 ใบ 1 หลอดนะครับ วันนี้ให้อยู่ที่950นะครับจำไว้นะครับ950ครับฟอร์มใหญ่มากเลยครับผม นะพี่กะเกลือครับผมเป็นไม้แยกหน่อครับผม เหลืออยู่1 ต้นนะครับพี่เกลือ ไม้แยกหน่อต้นนี้ ให้350นะครับ ไม้แยกหน่อนะครับโตอย่างไวเลยครับเศรษฐีสุพรรณนะครับเศรษฐีสุพรรณครับ ฟอร์มนี้นะครับ นะฮะ กัดสีสวยมากเลยครับโทนชมพูครับผม หลอดล่าสุดของเขา450นะครับ ยอดมงกุฎครับด่างเทพๆอย่างนี้นะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ให้อยู่ที่ 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาทครับผม นพเก้าครับผมหน้าเทพๆอย่างนี้นะครับผม เขาเล่นสีแต่ละใบเล่น สวยงามมากครับผม ครับนพเก้านะครับชั้นใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับ สวยครับผม เดี๋ยวผมให้ดูใบล่างโทนเหลืองครับผม นะสวยครับผมต้นนี้ ครับวันนี้ให้อยู่ที่950ครับผม ปกติไซส์นี้เกือบ 2,000 นะสมัยก่อนครับผม เจ้าจักรพรรดิครับผมเจ้าจักรพรรดิต้นนี้3ใบ1หลอดครับผม3ใบ1หลอดนะครับป้ายทุกใบครับผม วันนี้ให้อยู่ที่700ครับผม ถ้าบางแก้วครับผมหน้านี้นะครับผมถ้าบางแก้วครับผม สวนแบ่งมาให้ครับผม เป็นหน้าชมพูนะครับแต่ครั้นี้ชมพูเขาจะอาจจะ รับแดดน้อยไปหน่อยนะครับอยู่ในร่มเพราะนี้ผมไปเจอพอดีนะครับ คอกเดียวครับวันนี้ก็มีครับผมคอกเดียวกันนะครับแต่วันนี้ หน้าประมาณนี้นะครับท่าบางแก้วครับเป็นชิ้นผ่านะครับผมเป็นชิ้นผ่า นะครับต้นนี้ให้อยู่ที่1,100นะครับผมนะครับ1,100ครับผม นางฟ้าครับผมนางฟ้าครับผมเริ่มกัดสีแล้วครับผม200 บาทนะครับผม รัตนสินครับผมรัตนสิน
450
450 บาทนะครับผม450 บาท4ใบ1หลอดครับผม นะครับ ทวีลาภนะครับผมเริ่มกัดสีแล้วครับผมเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
350
ทวีลาภขาย350นะครับผม อันนี้เป็น
องคุลิมา
องคุลิมานครับผม องคุลิมานขายเท่าไหร่ครับ
350ครับ
350นะครับ350นะครับไซส์ใหญ่เลยนะครับ350ครับผม
ประมาณ
มัคควานรังสรรค์นะครับผมป้ายฮาร์ฟขนาดนี้นะครับ
250
4ใบ1หลอดนะครับผมหลอดใหม่ก็เก่งครับ250 บาทครับผมฟอร์มใหญ่เลยนะครับ ต่อมาเป็นศิลาเพชรนะครับศิลาเพชร <coughs> เริ่มสวยมากแล้วครับผมนะครับฟอร์มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผม ต้นนี้นะครับต้นนี้ให้อยู่ที่550 บาทนะครับศิลาเพชรครับผมเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะทำจำนวนออกมาได้น้อยนะครับผมศิลาเพชรครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาดู บอนป้าย ครับผม บอนใบกลมทรงถ้วยแล้วนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า <coughs> เพชรวรากรนะครับ เพชรวรากรเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะ จำนวนออกมาน้อยนะครับผมจะเป็นบอนป้ายครับผม นะฮะ ตัวนี้สวยขึ้นทุกวันครับผมหลอดใหม่เขานะครับ นะครับผมตัวนี้ให้900ครับผมนะครับ จังหวัดมุกดาหารครับผมไซส์ใหญ่ครับผม ไซส์ใหญ่ต้นนี้ให้อยู่ที่950นะครับวันนี้950นะครับ ใหญ่นะครับผมนะฮะเป็นบอนป้ายที่สวยงามครับจังหวัดมุกดาหาร ครับผม เป็น ลูกเจ้าปอนะครับผมลูกเจ้าปอนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้ให้แบ่งปันให้นะครับ900 บาทนะครับ ป้ายสวย ครับผมเก่งขึ้นทุกวันแล้วครับ เอาอีกต้นนะครับ
ประมาณ250
เป็น อะไรนะครับ
มัคควาน
มะขวานรังสรรค์นะครับ250 บาทนะครับ
มี3ต้น
ต่อมาก็จะเป็นอันนี้อะไรครับ
สีเทพรักษ์
สีเทพารักษ์เท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้200ครับ
200 บาทนะครับสีเทพารักษ์ครับผม
มีต้นนี้มี
ครับอันนี้เป็นต้นพี่ๆเขานะครับ
ต้นนี้350เนี่ย
ต้นนี้350นะครับผม
สีดำๆแต่ถ้าตัด
350ครับผม
มันจะสีนั่นแหละ
โอ้แต่สีทิ้งกันเยอะครับผม ทิ้งกันแบบฟ้าเหวเลยครับท่านผู้ชม350ครับวันผมก็เอาต้นนี้ครับ นะฮะ อ้าว เป็นศิลาหุ้มทองนะครับผมเป็นศิลาหุ้มทองครับ หน้าสวยๆอย่างนี้นะครับ แต่ฮาร์ปนะครับติดป้ายครับ ครับผม แสงไม่ค่อยดีนะครับนะฮะ ครับ
850
850นะครับผม ต้นนี้ผ่าจากน้ำเมืองนนท์นะครับน้ำเมืองนนท์หน้าหวานขนาดนี้นะครับน้ำเมืองนนท์เรานะครับ น้ำเมืองนนท์ต้นนี้นะครับ
1,200
เอาไปเบาๆครับแต่ผมเชื่อว่าหลอดใหม่เนี่ยป้ายสวยสุดๆเลยครับผม โทนทองนะครับผมนะฮะ ต้นนี้ให้อยู่ที่ 1,200 บาทนะครับผม เปิดต่ำสุดๆเลยนะครับ หน้าเมืองนนท์ครับผม เศรษฐีพันล้านนะครับผม
ด่างเทพๆเลย
ด่างเทพๆครับผมมีทั้งวากิวครับ นะฮะ โอ้อันนี้เขาก็ติดป้ายนะครับ
ติดเขียวหน่อยไม่ใช่ไม่ได้เผือก
ผมนึกว่าติดเผือก โอ้เชื้อป้ายแรงมากต้นนี้
ขาว
ต้นนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
เอา1,200เหมือนกัน
1,200 บาทเท่ากันนะครับผม เป็น
ศิลา
ศิลานักปราชญ์ครับผม
850
ศิลานักปราชญ์850 บาทนะครับผมศิลานักปราชญ์ นี่ครับผมเป็นธาตุบางแก้วนะครับผมวันนี้ครับผมวันนี้จะหน้าชมพูสวยๆอย่างนี้นะครับผม ครับดูเม็ดนะครับไม่ต้องจับครับผมเดี๋ยวผมส่องให้ครับครับผม ตอนนี้เปิดอยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ยวันนี้
1,850 บาท
1,800 บาทนะครับผมโหราคาผมนึกว่า 2,000 กว่า อันนี้
เนี่ยคนละหน้า
โทนน้ำตาลนะครับผมโทนน้ำตาลอมชมพูนะครับผม
คนละหน้า ราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันนะครับผม 1,800 บาทนะครับผมมี2ไซส์นะครับผม เจ้าจักรพรรดินะครับผม สมบูรณ์แบบครับผมเจ้าจักรพรรดิต้นนี้เท่าไหร่ครับ
1,200
1,200 บาทนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้ก็ท่าบางแก้วนะครับสนใจนะครับต้นนี้เปิด 1,100 ครับ โอ้ มหาเศรษฐีนะครับผม มหาเศรษฐีต้นนี้นะครับ ต้นใหญ่ครับดูมือผมนะครับ มหาเศรษฐีต้นนี้ให้อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับผม เอาเป็นยอดมงกุฎครับยอดมงกุฎนะครับไม้ด่างครับผม ไม้ด่างของเราครับอันนี้โทนด่างชมพูนะครับผมขาวชมพูอันนี้โทน เหลืองนะครับผมป้ายเหลืองฮาร์ปนะครับผม นะฮะ ต้นนี้เราให้อยู่ที่นะครับต้นนี้เราให้อยู่ที่ พัน ลดให้ไปเลยครับ 1,800 บาทนะครับผมวันนี้ <coughs> ต้นใหญ่ครับผม กาบดาราพันธ์นะครับผมท่านผู้ชม กาบดาราพันธ์นะครับ ต้นนี้ให้600 บาทนะครับผมไม้ กาบ หายากหน่อยครับ ศิลาหุ้มทองครับผม อมชมพูนะครับผม นะครับ ติดป้ายติดอะไรนะครับผมต้นนี้ไซส์ใหญ่แล้วครับ น่าเอาไปเก็บไว้ผ่าและแคะเขี้ยวนะครับผม ลูกออกมาจะสวยงามมากครับผม ผมมีชั้นใบสวยมากครับผมต้นนี้ให้เบาๆครับผมวันนี้ 1,300 บาทนะครับผม ครับปกติเปิดอยู่ที่ 1,700 1,800 นะครับอันนี้ให้ 1,300 ครับผม ต้องการแบ่งปันครับ
เมื่อวาน
มัคควานครับผมมัคควานรังสรรค์ครับผมต้นนี้
อันนี้ใหญ่ 550
550 บาทนะครับผม
ต้นเล็กมันจะ
ต้นเล็กก็250 บาทนะครับผม
นี่ต้อง 3ต้น
3ต้นเรานะครับนะฮะ มัคควานรังสรรค์ ครับผม ยังไงฝากกดติดตามอัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผมวันนี้094ครับ7294385ครับผม ฝากเบอร์พี่ชายด้วยครับผมนะครับ
เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวผม
084
084นะครับ
978
978ครับผม
6818
6818นะครับผมครับ ทักแอดไลน์มานะครับผมคุยกันครับผมเรื่องราคานะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับผม